สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับผมวันนี้เดี๋ยวผมพาไปเมือง ครับ มีคนถามถึง อยากเมือง พม่าครับแม่พม่าม่าง่อนนะครับ แม่ก๋อยง่อนนะครับ แม่ก๋อยง่อน เดี๋ยวผมพาไปเมืองนะครับเดี๋ยวผมพาไปเมืองที่ เลี้ยงอยู่ซุ่มนะครับที่เลี้ยงอยู่ทาง หน้าเลี้ยงนะครับหน้าแค่เลี้ยงไว้นะครับผม ก็มีทั้งแม่พม่าง่อนแล้วก็ก๋อยง่อนนะครับครับ เดี๋ยวผมพาไปเมืองนะครับไปเมืองกันได้เลยครับผมเดี๋ยวผมพาไปครับผมโอเคครับ ไก่แม่ครับไก่ตัวเมียครับ ม่าง่อนนะครับผมม่าง่อนสวยๆนะครับผม ท่านใดสนใจก็สามารถทักมาพูดมาคุยกันได้นะครับผม นี่ครับ แม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ สวยๆนะครับผม แล้วมีไก่นุ่มสวยๆนะครับ สวยๆ ม่าง่อนนะครับ แล้วก็ไก่หนุ่มนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาคุยนะครับผม เลี้ยงไก่ขายนะครับผม ชุดนี้ม่าง่อนครับ ตัวเมียม่าง่อนนะครับผม นี่ครับใครชอบม่าง่อนนะครับผมตัวเมียครับ ชุดนี้ก๋อยง่อนครับก๋อยง่อน นี่ตัวเมียก๋อยง่อนครับ พามาชมตัวเมียก๋อยง่อนครับใครสนใจ ก็สามารถติดต่อได้นะครับผม ครับ ไก่ง่อนสวยๆนะครับ แม่พันธุ์นะครับตัวนี้ ชุดนี้แม่พันธุ์ มีก๋อยง่อนม่าง่อนนะครับ ใครต้องการ ก๋อยง่อนม่าง่อนก็สามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผม ตัวนี้เลี้ยงอยู่ซุ้มนะครับ อยู่ทางซุ้มนะครับ ครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็ทักมาคุยได้ครับ กำลังให้ข้าวไก่นะครับผม โอเคครับผม